สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ โทรศัพท์ย่าหนิงมีปัญหานะคะ ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปได้หรือเปล่า ย่าหนิงจะเริ่มทำ ลองทำคลิปดูค่ะ ว่ามันจะได้ไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไลฟ์สดไม่ได้เลย พอ 18 โมงย่าหนิงอยู่ที่หน้าลานองค์ปู่ ย่าหนิงก็เก็บของเรียบร้อยนะคะ ว่าจะขึ้นไลฟ์นะคะ พอดีย่าหนิงก็กลับมาขึ้นไลฟ์มันก็หมุน ย่าหนิงนึกว่าเน็ตหมุนนะคะ แล้วก็เลยมาที่ศาลา เพื่อจะมาลงเปิด Wi-Fi มาที่ศาลา มาเปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi ก็หมุน มันบอกว่าไม่มีการเชื่อมต่อ เหมือนกับเราไม่มีเน็ตไม่มีอะไรเลย พยายามทำให้ แล้วก็น้องเมฆก็ช่วยทำให้เป็นชั่วโมง น้องเมฆทำให้ย่าไม่ได้ค่ะ ทำไม่ได้ แล้วย่าก็ไลฟ์สดไม่ได้ แล้วทีนี้ย่าก็เลยทำคลิปดูว่ามันจะลงได้ไหม เกิดมีปัญหา เกิดโทรศัพท์ไม่รู้ว่าจะถูกรายงาน หรือว่าจะผิดกฎ หรือว่าจะถูกยิง ก็ไม่รู้นะคะ ย่ายิ่งไม่เป็นหนังสือด้วย ไม่เป็นโทรศัพท์ด้วย แต่ก่อนขึ้นไลฟ์ก็เป๊ะๆนะคะ มันก็จะเหมือนที่ย่าอาชิก็เคยเป็น สาวปานก็เคยเป็น ตอนนั้นก็เป็นเหมือนกัน แม่พีก็ไลฟ์ไม่ได้เลย เท่าทุกวันนี้ แต่ถ้าของย่าเป็นแบบนั้น แล้วก็ช่วยดูคลิปให้ย่าหน่อยนะคะ ย่าก็คงจะอยู่ได้ขนาดไหนก็ยังไม่รู้นะค่ะ ถ้าไลฟ์สดไม่ได้ทำคลิปได้อย่างเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราไลฟ์สดมันก็ได้ผู้ติดตามเพิ่มมา แล้วก็มี FC ส่งสติกเกอร์มาให้เล็กๆน้อยๆ พอได้บวกกับค่าที่เราทำวันละน้อยๆเหรียญนะคะ แต่ทีนี้เราไลฟ์สดไม่ได้ ก็แค่ ถ้าเราอยู่ ก็คงจะค่ะ คงจะไม่รู้ว่าจะไง ก็คิดดูก่อน ถ้ามันเป็นไม่ได้แท้ๆก็คงจะไม่ได้ทำ YouTube ต่อไปเนาะ ก็มันไลฟ์สดไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าช่องโดนยิง หรือว่าช่องโดนปิด หรือว่าช่องโดนรายงาน ก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ให้น้องเมฆดูให้แล้ว น้องเมฆก็ดูตั้งชั่วโมง ก็ยังไม่ได้นะคะ รออีกนะคะ รออีก รอให้คุณพี่เหน่งมา ให้ช่องใหญ่มา ก็ให้เขาดูให้หลายๆคนนะคะ ว่าจะไลฟ์สดได้เหมือนเดิมไหม นะคะย่าก็กลุ้มใจมากนะคะ ก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รู้จะทำอะไรต่อ พรุ่งนี้ก็จะไปรดน้ำแต่เช้า รดน้ำเสร็จแต่เช้าก็คงจะ อาจจะกลับบ้านค่ะ ก็ดูก่อนนะคะ ให้ช่องใหญ่มาก่อน
ได้เลยย่าหนิง
ไม่ไลฟ์ไม่ได้เลย
ได้เลยบอก
ไม่ได้ ทำคลิปอยู่ ย่าก็เลยลองทำคลิปลองดูนะคะ ก็ช่างดำก็ถามว่าได้หรือยัง ช่างดำก็ลุ้นอยู่ด้วยกันนะคะ ว่าย่าจะทำได้ไหม ก็ลองทำคลิปดูนะคะ แล้วก็จะลงดูว่าจะลงได้ไหม นะคะ ถ้าลงไม่ได้ก็คือ ถ้าไม่เห็นไลฟ์สดของย่าก็คือ ย่าไลฟ์สดไม่ได้ วันนั้นย่าไลฟ์สด5 รอบ รอบละ2 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง วันที่เขียน ในผ้าห่มพระธาตุนะคะไลฟ์ยาวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโทรศัพท์ จะเสีย หรือว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ยังไม่รู้สาเหตุเลยค่ะ ถ้าอาจจะเป็นตื่นเช้ามา อาจจะเป็นเครื่องโทรศัพท์ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาเมื่อเช้านี้ย่าผิดสังเกต โทรศัพท์ย่ามัว มันไม่ชัด ย่าขึ้นไลฟ์เห็นไหมรอบเช้า คุณปอนบอกทำไมถึงมัวจัง ย่าก็คิดว่าโทรศัพท์ย่ามัวเพราะหมอกเยอะ แต่มันก็มัวเป็นปกติ หมอกก็ไม่ได้ว่าเยอะเท่าไหร่ มันก็มัว ก็สังเกตผิดสังเกตตั้งแต่เมื่อเช้านี้อยู่ แล้วทีนี้พอมาทำแชร์ พอเรา แชร์คลิปนะคะ แชร์คลิป คลิปก็ขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษ เอ้า ทำไมแต่ก่อนมันไม่มีภาษาอังกฤษขึ้นมา มันมีเป็นภาษาไทยขึ้นมา มันก็บอกว่าแชร์แล้ว แต่ทีนี้มันก็เป็นภาษาอังกฤษขึ้นมา ย่าก็ให้เมฆดู เมฆก็บอกว่ามันไม่เป็นไร แชร์ได้ นี่มันไปได้แล้ว ก็คือจบ พอตอน 18 ย่าก็ขึ้นไลฟ์ รู้สึกว่าขึ้นไลฟ์ไม่ได้ จนท้อคิดว่าเน็ตหมดมันหมุน คิดว่าเน็ตหมด ก็เลยมาที่ศาลานี่แหละ มาเปิด Wi-Fi ซึ่ง Wi-Fi ซื้อกับป้านี่ มาเปิด Wi-Fi พอเปิด Wi-Fi ปุ๊บ มันก็ไม่ได้อีก ก็เลยพอดีเห็นเมฆ ก็เลยให้เมฆช่วย ให้เมฆช่วยค่ะ เมฆช่วยจนหมดความสามารถของเมฆ1 ชั่วโมง เมฆเลยบอกว่ารออีกพัก นะคะ หรือว่าจะรออีกพรุ่งนี้ ถึงจะไลฟ์ได้ ย่าก็เลยไม่ได้คุยกับ FC เลย ถ้าย่าไลฟ์สดไม่ได้ ย่าจะทำแต่คลิปเฉยๆ ย่าก็จะ อยู่ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่า นะ ถ้าไปไม่รอดก็คงจะ เป็นชาวสวนยางเหมือนเดิม ค่ะ ก็คงจะทำไม่ได้ ถ้าทำคลิป มีคนดูให้เยอะๆ ก็คงจะพอทำได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ ค่ะ ลองดูนะคะ พอย่าทำคลิปแล้วย่าจะลงคลิปลองดู ว่ามันจะลงได้หรือเปล่า ค่ะ มันไม่รู้ว่าผิดอะไร เดี๋ยวรอให้ช่องใหญ่มานะคะ รอให้ช่องใหญ่มา อย่างที่ช่องของแอดชัย หรือว่าช่องของใครอีกที่ช่วยดูให้นะคะ ก็รอช่องใหญ่มา ให้ช่องใหญ่ดูให้นะคะ ว่ามันจะโดนอะไร ผิดอะไร โดนยิง หรือว่าผิดกฎ หรือว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ค่ะ ย่าก็ลองทำคลิปและลงคลิปดู ถ้าไม่เห็นย่าไลฟ์สด ก็ดูคลิปช่วยย่าด้วยนะคะ ค่ะ อาจจะไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ